กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผมซอสผมแล้วในเกม Fisch นะครับ อยู่เกม Roblox เนาะ ที่เห็นข้างหลังอยู่นี่คือ patch ใหม่นะครับ patch เช็คได้เลยนี่คือ patch ใหม่จริงๆ กับการฟาร์มเลเวลแล้วกัน ถามว่าฟาร์มซีมายังคุ้มอยู่ไหมผมมองว่าอาจจะยังไม่คุ้มในตอนนี้ นี่ข้างหลังผมคือการวางกรงแบบใหม่นะครับ ซึ่งอาจจะได้ดูมันอาจจะดูน้อยเนาะแต่มันก็ไม่น้อยนะ นี่ก็ประมาณเกือบ 400 กว่ากรงนะครับ นี่คือเทคนิควางแบบใหม่แบบใหม่ๆเลยนะครับ คือจะเช็คยังไงเวอร์ชันอะ นี่เวอร์ชันอัปเดตเวอร์ชันครับ อยู่ซ้ายมือครับ 1.0.4 คือเวอร์ชันใหม่ๆนี้เลยนะครับ คือตอนแรกอ่ะเขาวางแก้กรงครับ วิธีการแบบวางแก้กรงคือมันวางคลิกๆไม่ได้เนาะจะเป็นการวางแบบปั๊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 บเป็นช่องๆ แต่ดันครับผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งในช่องของคนอื่นและกันใน TikTok นะครับว่า ให้ตั้ง auto click อยู่ที่ 1 มิลลิวิที่ไม่ใช่ 100อะแต่เป็น 1 เลยใส่เลข 1 ตัวเดียวตรงคำว่ามิลลิวิอะครับ จะสามารถวางได้แบบนี้เลยนะครับ จะสามารถวางได้แบบอุ้ยขอโทษครับเมาส์ไว้จะสามารถวางได้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง ผมมองว่าโคตรดีเนี่ยวางได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเก็บได้ตามปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ซึ่งกูจะโดนแบนไหม มาบอกเงี้ย <laughs> นี่ผมอนุญาตนะเนี่ยผมเก็บไปดู นี่ครับ เก็บได้ตามปกติเลยนะครับ วิธีการ ของมันแบบโคตรง่ายนะ คือทุกอย่างก็ทำตามปกติเลเวลดูเลเวลครับเลเวลก็ยัง ให้ตามปกติเลยเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับเรา ซึ่งตัวของเกมเนี่ยมันปรับมาใหม่นะครับในเวอร์ชั่นล่าสุดเนาะที่อัปเดตเปลี่ยนทั้งโมเดลปลาหลายตา แล้วก็อัปเดตในส่วนของเอาเนสซี่ออกนะครับ ก็ทำการแก้ในส่วนของซีไมไปด้วยนะครับ ก็ทำให้เราผู้ ตกปลาทั้งหลายนั้นเกิดความเศร้าหมองในใจนะครับ เพราะว่าตังก็หายากขึ้นไปอีกหนึ่งแบบวิธีการหาตังมันหายไปหนึ่งอย่างเนาะ แต่ ผมก็ไปเจอคอมเมนต์มาเนาะก็เลยมาเจอตัวนี้ก็เลยได้เห็นว่าวิธีการนี้ก็ยังสามารถใช้การได้อยู่ แต่ต้องตั้งเป็น 1 จริงๆไงครับ ที่ไม่ใช่ 100 นะครับ ใครที่ใช้ auto click อยู่ ลองไปหาดูกันนะครับใน PC นะครับ บนมือถือไม่สามารถทำได้จริงๆ ผมมองว่าน่าจะไม่ได้นะครับ แล้วก็บนคอมเนี่ยต้องตั้งเป็น 1 นะ ขอย้ำอีกรอบต้องตั้งเป็น 1 มิลลิวิ ไม่ใช่ 100 มิลลิวิ เนี่ยก็สามารถวางได้แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีการวางด้วยนะครับ ว่าวางยังไงดี ไม่ได้ถือว่าแย่นะ คือตอนแรกอ่ะมันวางได้แบบ 111 เลยโอ้โหท้อมากแม่งเศร้าใจจัด ใครที่แบบอาจจะยังมองหาวิธีการฟาร์มเลเวลจากเจ้ากรงนี่อยู่นะครับ ยังมีวิธีอยู่นะครับ ยังมีช่องโหว่เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะ ให้ทุกคนมาฟาร์มเวลแล้วกัน แต่ฟาร์มตังอาจจะยังไม่แนะนำแล้วนะ ดูดิซีไมทั้งราคาก็ลดแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงไปดูวิธีการ ในส่วนของ การวางกรงโอ้ยลืมหมดแล้วขอโทษครับ วิธีการวางกรงนะครับว่าวางยังไงดีนะครับ ไปกันครับ ก่อนอื่นก็ time skip ครับผม โอเคครับ ก็เก็บเสร็จไปได้เรียบร้อยนะครับ ก็ได้เห็นทำสคริปต์แล้วกันทำ session ไหมเขาเรียกทำสคริปต์ทำ session วะ ว่าได้ซีไมล์ไป 3 ลูกนะครับ แบบไม่ติด buff อะไรเลยนะครับ มี 3 ลูกเนาะซึ่งราคามันไม่ได้แพงแล้วนะครับ ซึ่งก็เลยไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ แต่การที่ได้มันเนี่ยก็ทำให้เรา level up อย่างเห็นได้ชัดแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ผมขอโทษเรื่องบอกว่า luck ไม่สำคัญนะครับ luck สำคัญเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยว ไปดู วิธีการวางกันดีกว่านะครับ ซีไมนะครับบอกเลยว่าไม่คุ้มแน่ๆนะครับลองดูครับ 4,400ก็ไม่ได้แย่แล้วกันผมขายทิ้งไปก่อนแล้วกันผมไม่สนใจแล้วกันนะครับเอาไว้ รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับตอนนี้มี 50,000 นะครับก็ยังฟาร์มตังได้อยู่นะ ไม่ได้แย่นะครับกับการฟาร์มตังจาก กรงนะครับ ก็ สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะฟาร์มกรงฟาร์มอะไรเงี้ยก็ยังสามารถทำได้อยู่เนาะครับผมก็อย่าลืมไปซื้อ luck นะครับกันด้วยนะครับซื้อไอ้ที่ warp กลับมาด้วยนะครับจะได้ warp กลับมาไวๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็จัดแจงนะครับหาที่ดีๆนะครับให้การวางให้แบบได้เยอะมากๆนะครับในแต่ละแถวเพื่อที่จะ เพิ่มโอกาสในการ วางได้เยอะขึ้นนะครับ อัดอยู่ไหม อัดอยู่ <laughs> กลัวลืม โอเคเดี๋ยวผมวางให้ดูนะครับคือ อันนี้ไม่ได้ใช้โปรแกรมช่วยเล่นอื่นนะครับนอกจาก auto click จริงๆมากด F6 ครับแล้วก็เดินเลยครับ นี่ครับ จริงๆเวอร์ชันล่าสุดจริงๆครับยังสามารถเบี้ยวนะยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็ จัดแจงที่ใหม่ครับ จัดแจงที่ใหม่น่าจะประมาณนี้น่าจะได้อยู่แล้วก็เดี๋ยวขอซูมออกนิดนึงครับผม แล้วก็วางเลยครับ ขอโทษครับน่าจะ คิดไปหน่อย นี่ครับ นี่ครับมันคิดไปครับ <laughs> น่าจะมีการวางผิดพลาดนิดหนึ่งนะครับเพราะผมต้องกะระยะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ โอเคอะไรประมาณนี้แล้วก็ เริ่มแถวใหม่ อ๋อวางได้อีกนะ คือแต่ก่อนอะมันวาง stack กันได้เยอะกว่านี้ครับแต่ก็ด้วยความที่ว่ามันอัปเดตใหม่แก้มานะครับ ก็ยังทำได้อยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้ดีเท่าตอนแรกแล้วเนาะ เฮ้ยทำไมตอนแรกวางสวยสวยทำไมตอนนี้วางไม่สวยโอ้โอ้ โอ้ วางกระจุกตรงนั้นหมดเลยครับท่านผู้ชม ค่อนข้างที่จะวางยากนะครับถ้าได้ยินเสียงหมาขออภัยนะครับหมาข้างบ้านแม่งชอบเห่าครับไม่รู้เวลา ประมาณนี้ขออนุญาตนึงโดดก่อนดอง เห็นไหมครับก็ยังวางได้อยู่นะครับในจำนวนที่ยังมากอยู่นะฮะ เห็นได้เลยว่า ยังวางได้เยอะอยู่จริงๆนะครับไม่ได้มีการตัดต่อนะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชันเวอร์ชันใหม่จริงๆนะครับ เวอร์ชันใหม่จริงๆนะครับขออนุญาตโอ้ยโอ้ย ก็ยังสามารถวางได้อยู่ตกเกือบเท่าไหร่อ่ะเราเริ่มที่กี่กรงนะ เริ่มที่กี่กรงเดี๋ยวยังวางตรงนี้ได้อีกครับขอสักครู่นะ อ่ะประมาณนี้ก็ยังวางได้อีกนะเนี่ยก็ยังวางได้อีก เนี่ย เอาวางไปดิ โอ้ลักกูหมดก่อนขนาดนี้ <laughs> โอเค ผมโอเคขออนุญาต warp ครับเพื่อที่จะให้มันไวที่สุดกระชับมากๆนะครับ เพราะมันแค่400อ่ะผมมองว่ามัน2อันก็1,000นะครับไม่ได้แย่มากนะครับ แล้วก็อีก 5,000 ก็จะไปซื้อ lucky นะครับเพื่อที่จะให้มัน drop ของดีๆเราจะได้ level up ง่ายๆเนาะ ก็อย่ากักกันเลยนะครับอย่ากักนะครับเพื่อเป็นความ ที่เราจะได้ฟาร์มเวลได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมพูดผิดเผื่อผมพูดผิดๆถูกๆขออภัยนะครับเพราะว่า กลับมาทำคลิปแบบเต็มรูปแบบได้สักทีนะครับอาจจะใช้ระยะเวลานานนิดนึงนะครับก็ผมจะปรับตัวอะไรเข้า คืออาจจะยัง ขาดตกบกพร่องแหละ บอกงี้ดีกว่าผมพูดไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับยังแบบ ยังเก้ๆกังๆนี่ครับซื้อ 5,000 เป็น lucky นะครับไป10 นาทีก็น่าจะพอนะแล้วก็ warp กลับไปเลยครับเพื่อความรวดเร็ว เรายอมทุ่นเงินนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ความสะดวกสบายนี่ครับที่ warp อยู่ตรงนี้เนาะซื้อได้เลยนะครับผมซื้อไว้สัก2อันคืนมาเป็น444รอมันกงปูติดก่อนนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับกับการฟาร์มเลเวลเพราะว่าช่วงนี้ฟาร์มเลเวลกับการตกปลามันค่อนข้างจะนานเนาะถ้าแบบไม่คนไม่ได้มีเบ็ดอ้าวอันนี้ยังไม่ติดเหรออ๋อติดแล้วต่อหน้าต่อตาเลย ถ้าคนไม่มีเบ็ดดีๆอ่ะเว้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ ก็คลิปวิดีโอนี้ครับเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่อยากฟาร์มเลเวลนะครับ ผม ไม่ขออะไรมากแล้วกันนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับผมขอ sub นิดนึงนะครับผมยังอยาก 1,000 sub ไวๆนะครับอีกไม่กี่เองนะครับอีกประมาณ500 คนนะครับขอให้คลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนจริงๆนะครับกับการฟาร์มเลเวลด้วยกรงนะครับเวอร์ชั่น 1.0.4 1.04.0 นะครับเป็นเวอร์ชันที่อัปเดตมาน่าจะเมื่อวันซืนนะครับแล้วก็มีการอัปเดตแก้ patch นิดๆหน่อยๆครับตอนนี้ก็ยังวางกรงได้แบบนี้ นะครับวิธีการวางกรงซ้อนกันนะครับยังสามารถทำได้อยู่แต่ต้องใช้ auto click ที่สามารถปรับเป็น 1 มิลลิวิได้เท่านั้นนะครับที่ไม่ใช่100 มิลลิวิแต่ต้องปรับเป็น 1 มิลลิวิ วิธีการวางก็ประมาณที่เคยทำให้เห็นเลยนะครับแล้วก็การตั้งค่า set auto click ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับมีแค่นั้นจริงๆนะครับแล้วก็ที่เหลือก็อยู่ที่ดวงของท่านนะครับ สภาพอากาศต้องเคลียร์นะครับเพื่อที่จะหาซีไมล์มาเอาเป็นเลเวลให้เราสูงๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจริงๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเป็นประโยชน์จริงๆนะครับมีอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่าง description ผมนะครับใต้ล่างคอมเมนต์ดีกว่า description มันดูเก่าไปนะครับคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปให้ผมหน่อยนะครับมาคุยกันได้นะครับว่าผมพลาดตรงไหนหรือว่าอะไรที่ผมควรหรือไม่ควรในอนาคตนะครับก็จะได้อะไรอ่ะจะได้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับผมเองก็เป็นมือใหม่นะครับที่หัดทำที่เพิ่งกลับมาทำดีกว่าหัดทำดูแบบหน่อมแนมไปนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่สำหรับคลิปวิดีโอหน้านะครับคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็ขอติดตามชมนะครับเจอกันใหม่ แค่ผมบายครับ